เราจะไปไหว้พระก่อนเนาะ มาแล้วต้องมาสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก่อนแล้วก็เดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อเดี๋ยวเราตามไปดูกันนะ เดี๋ยวเราจะไปไหว้พระนะเพื่อ นะมาถึงที่แล้วก็ให้ สิริมงคลกับเรานะ มาถึงที่นะกับวัดบ้านดอนนะ
เดี๋ยวเราจะไปคาเฟ่กันนะ ส่วนจะไปคาเฟ่ที่ไหนนะ เดี๋ยวให้คุณซกเล็กนะ พาเราไปกันดีกว่า อ่ะ พร้อมแล้วก็ไปกันเลย เมื่อกี้นะคุณซกเล็กนะขับรถเลยนะพาเราหลงกันไปนะ ตอนนี้เรากลับมาหน้าคาเฟ่เป็นที่เรียบร้อย
ใช่เนี่ย
ปิด
ปิดแล้วไม่ทำแล้วเลิกแล้ว
เออ
เนี่ยมันเป็นคาเฟ่แล้วก็เข้าไปแบบนั่งชิลๆได้
ไปกลับไปวีเหมือนเดิม <laughs> ครับตอนนี้ทริปเราเปลี่ยนแล้วใช่ไหม
เปลี่ยนแล้ว V CAFE จากคิวอเมซอน ไปเป็นวี
มีไฟนะเปิดปิดนะเห็นแล้วนะปิดเลยนะเราก็ต้องกลับมาที่เดิมนะกับ V CAFE นะ แต่ก็ไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วเราก็คิดถึงรสพิซซ่าที่เราเคยกินกันเดี๋ยววันนี้เราจะลองดูว่า
ก็มี
รสมือแม่ครัวจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะ ชาเขียวนะขนมปังนะอันนี้อะไรนะ
อ่า
ลาเต้
เอออเมริกาโน่
อเมริกาโน่นะครับผมนี่นะ
ดำ
ก็มี นี่นะ เป็น ขนมปังอะไรนะผักโขมอบชีสนะนี่
พร้อมชาเขียวนะอ่ะรูปร่างหน้าตาประมาณนี้
ธรรมดา กาแฟดำ
นะ
เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะนี่ อันนี้เป็น ชาเขียวนะน้ำผึ้งมะนาวนะ เขียวปีถูกใจเลยนะ หวานหวานนะไม่รู้ต้อง คนหรือเปล่านะ หวานหวานนะ หนักหวาน
ผักขมชีสอ่ะนี่นะ ที่นี่ขึ้นชื่อเรื่องชีสอยู่แล้วนะ เต็มคำ
นุ่มๆหนุบหนับนะ แล้วก็มีแป้ง พายด้วยนะลองดูก่อน นี่ ยืดๆนะตามสไตล์นะ
เป็นไงวะเออ
ตัดเลยเออ
อืม
มันต้องกินกับชีส <laughs> นั่นแหละไป
อืม
อ่ะลอง เอาไม่ขาด
อืม
มาลองในขนมปัง
ขนมขนมชะอม
นุ่มๆหนับดีนะ
ก็ประมาณนี้นะสำหรับ V CAFE นะหลังจากที่แผนเดิมนะเราจะไป Wood Hill Cafe นะแต่ว่าที่นั่นปิดไปก่อนนะเราก็เลยเปลี่ยนแผนนะกลับมาที่ V CAFE เหมือนเดิมนะส่วนบรรยากาศและก็รสชาติของอาหารและเครื่องดื่มนะก็เหมือนเดิมนะถือว่าเป็นสไตล์ที่แบบทานง่ายๆสบายๆนะและก็อร่อยเหมือนเดิมเลยนะโดยเฉพาะชีสนะที่นี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วนะเรื่องชีสก็ถือว่าทำออกมาใช้ได้นะกลับมากินทีไรก็อร่อยทุกครั้งนะกับ V CAFE ระยอง นะ